ล่าสุดฮาแลนด์ก็ได้ตอบนักข่าวแล้วนะครับ ถึงเหตุการณ์ที่เขาไปเขวี้ยงบอลใส่หัวกาเบรียลนะครับ แล้วอะไรคือแรงจูงใจที่ทำให้เขาทำแบบนั้น แล้วเขาเสียใจไหมที่ทำลงไป คลิปนี้เราจะมาหาคำตอบกันนะครับ โดยเหตุการณ์นี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นที่พูดถึงอย่างมากนะครับ ใครที่ตามพรีเมียร์ลีกก็น่าจะเห็นแล้วเนาะแต่ผมขอย้อนนะครับเผื่อบางคนที่ไม่ได้ตามพรีเมียร์ลีกนะครับเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นในเกมที่แมนซิตี้เปิดบ้านเจอกับอาร์เซนอลนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน โดยทีมแมนซิตี้เนี่ยเกือบแพ้นะครับก่อนที่จะได้ประตูตีเสมอในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ และเหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นในช่วงตีเสมอได้นั่นแหละครับฮาแลนด์ก็ดีใจสุดเหวี่ยงเลยครับวิ่งไปเอาบอล แล้วก็เขวี้ยงบอลไปใส่หัวกาเบรียลซึ่งทางด้านกาเบรียลก็ไม่รู้เลยครับว่าอะไรมาโดนหัวเขาเนาะเพราะเสื้อปิดหน้าอยู่ฮาแลนด์ก็วิ่งไปเลยนะครับหน้าตาเฉย <laughs> โอ้คิดอะไรของเขาอยู่เนี่ยและหลังจากจบเกมดังกล่าวนะครับเอียนไรท์อดีตกองหน้าของทีมปืนใหญ่ ซึ่งปัจจุบันทำหน้าที่เป็น commentator ก็ได้ประณามการกระทำของฮาแลนด์ว่าขี้ขลาดนะครับเออเรื่องเดียวที่ทำให้ผมเดือด คือการกระทำที่ขี้ขลาดของฮาแลนด์การเขวี้ยงบอลใส่หัวกาเบรียลตอนที่กาเบรียลไม่ได้มอง และกาเบรียลหันหลังอยู่ มันเป็นการกระทำที่ขี้ขลาดอย่างแท้จริง ส่วนทางด้านคนที่โดนเขวี้ยงบอลใส่หัวอย่างกาเบรียลก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับถึงจังหวะดังกล่าวเออมันเป็นสงคราม และการยั่วยุมันเป็นส่วนหนึ่งของฟุตบอล ตอนนี้มันจบแล้วอ่ะพอให้สัมภาษณ์แบบนี้เฮ้ยกาเบรียลทำไมใจดีจังอะเพราะพระชัดๆแต่หลังจากนั้นกาเบรียลให้สัมภาษณ์ว่า และเรารอพวกเขาอยู่ที่บ้านของเรา <laughs> ก็คือรอเจอเลยบ้านกูอะมาเลยอะไรเงี้ย <laughs> และล่าสุดครับ วันที่ เก้า ตุลาคม ขณะแถลงข่าวก่อนเกมเนชั่นลีกแมตช์ที่นอร์เวย์มีคิวเจอกับสโลวีเนีย ในวันพฤหัสบดีนี้ ฮาแลนด์ก็หนีไม่พ้นครับ ถูกนักข่าวโยนคำถามใส่เลยนะครับว่าการเขวี้ยงบอลใส่หัวกาเบรียลเนี่ยทำไมเขาถึงทำแบบนั้นนะฮาแลนด์ก็ได้ตอบว่าเอออารมณ์ที่เร่าร้อน <laughs> ติดเลทปะเนี่ย อารมณ์ที่เร่าร้อนเกิดขึ้นในเกมนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นในสนาม มันก็จบลงในสนามก็แค่นั้นแหละนะนั่นแหละครับ แต่ผมคิดว่าเหมือนมันจะไม่จบลงแค่ในสนามนะครับ เหมือนมันจะลามมานอกสนามด้วย และทางโน้นเขาก็รอเปิดบ้านเจอแล้วนะครับ ทางโน้นเขารอเจออยู่นะครับแหมเอาไงดีเนี่ยทีนี้ หลังจากนั้นนักข่าวก็ได้ถามฮาแลนด์นะครับว่าเสียใจไหมที่ทำแบบนั้นลงไปอ่ะฮาแลนด์ก็ได้ตอบว่าเออผมไม่เสียใจอะไรมากนักกับชีวิตนะอ่ะประมาณนั้นนะครับกับบทสัมภาษณ์ของฮาแลนด์ซึ่งก็ทำให้เราได้รู้คร่าวๆนะครับว่าแรงจูงใจที่ทำให้เขาไปเขวี้ยงบอลใส่หัวแกเบรียลเนี่ยก็มาจากเกมที่มันเดือดเนาะฮาแลนด์ก็บอกมันเป็นอารมณ์ที่เร่าร้อนนะครับ <laughs> ก็เขวี้ยงบอลใส่หัวเลยนะครับแล้วถามว่าเสียใจไหมเขาไม่เสียใจนะครับก็นั่นแหละครับนอกจากอาร์เซนอลและแมนซิตี้จะเป็นคู่แข่งแย่งแชมป์กันแล้วนะครับก็ยังได้ผุดคู่ฮาแลนด์กับกาเบรียลมาปะทะกันอีกนะครับแหมเจอกันครั้งหน้าสนุกแน่ครับที่บ้านของอาร์เซนอลเนาะในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับแล้วทุกคนเลยครับคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสุดท้ายนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจอกัน